ขุดทองขุดทองโอ้โห นี่หัวสวยมาก เอ้าอะไรมาจากไหนมาจากไหนฮะ แม่เหมียว <laughs> อินเดียเอ้ยลูกเอ้ย ไปไหนล่ะคะเนี่ยฮะ มาเก็บผลไม้ช่วยแม่เร็วเร็วมา มะเขือเทศก็สุกอีกแล้ว เดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยวจะแตกนะคะเพราะว่าหนึ่งอ่ะปลูกกลางแจ้งนะคะทุกคนไม่ได้อยู่ใต้หลังคานะ จะต้องเก็บก่อนนะคะอุ้ยพันนี้ลูกน่ารักน่ารัก นี่ดูค่ะ โอ้ข้างล่าง เป็นพุ่มเป็นพวง เป่งไงอะ เป่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอาใส่ก่อน ใส่ตะกร้าก่อน เนี่ยถ้าไม่เก็บผลจะแตก เอ้าอย่าเพิ่งเป้งสิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเห็นไหมแตกค่ะ มาเข้าบ้าน สีจะไม่แดงมากเลยนะพันเนี่ย ออกส้มส้ม ส้มส้มนิดหน่อย อันนี้จะแดงกว่านะคะเนี่ย เป้งๆมาแล้วคุณนื้อค่ะ มาเก็บ ช่วยแม่หน่อยค่ะ ลมพัดมาแล้วลูก ระฆังก็เป้งๆพลัมหมดต้นแล้วมีพันธุ์โอวานที่ หวานอร่อยนะคะพันธุ์มาจากสเปนนะ แต่หนึ่งซื้อผล แล้วก็เก็บเมล็ดไว้ ก็เลยได้ปลูกมาชิมนี่หวานมาก หวานมากๆ หวาน อร่อย <laughs> เก็บเข้าปาก เอาอะไรติด อร่อยค่ะทุกคน หวานจั่วน่าเจี๊ยะ กระถางก็มีอีกนะคะเนี่ยมะเขือเทศ แดงแล้วค่ะนี่ ในกระถางนี่คือต้นที่เกิดขึ้นเอง จากเมล็ดพันธุ์ที่ร่วงปีที่แล้วนะคะหลังที่หนิงอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ เรามาดูกันมาขุดมันฝรั่งกันขุดสมบัตินะ ขุดสมบัติ จะเจอไหมสมบัติ มีอยู่กลุ่มหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนดูอุ้ยหัวใหญ่เลย ดูค่ะนี่ โอ้ หัวใหญ่เลย นี่ ต้นน่ะแห้งแล้วนะคะ ถึงเวลาอู้นี่ไงทุกคน โอ้โหสวยไหมคะ นี่ งามๆเลยเอ้ยนี่ นี่อีกนี่อีก มา มีอีกไหม นี่โอ้โหนี่ไง มันฝรั่งสดๆจากสวนของเรา เดี๋ยวเราไปทำเมนู นายช่างใหญ่ชอบมันฝรั่งบดมาก นี่ดูเหมือนกึกกึกโดนอะไรสักอย่าง <laughs> ความรู้สึกเหมือนตอนสมัยเด็กๆเลยทุกคน แบบในสวนในไร่ของพ่อก็จะมีมันนะ มันแก้วเนาะสีม่วงๆอ่ะทุกคน นี่ คิดถึง พูดแล้วก็คิดถึงพ่ออีกแล้วทุกคน เอาเดี๋ยวน้ำตาร่วงอีก <laughs> โอ้ยเล็กๆก็มีเนี่ยค่ะ เราต้องขุด โอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ชึบ โอ้โห หัวใหญ่เลย <laughs> แซกโรด สนุกสนาน คนที่เนี่ยก็ชอบเนาะทานมันฝรั่ง นี่อุ้ยหัวใหญ่มากทุกคน ไหนลูกมา นี่ ขุดทอง ขุดทอง โอ้โห นี่โหยหัวสวยมาก ต้องห้ามให้โดนแสงนะคะทุกคน ไม่งั้นเขาจะเขียวนะ เขียวแล้วก็ห้ามกินนะคะ ต้องเอาดินกลบดีๆให้อยู่ใต้ดิน โอ้ยเยอะเลยทุกคนดู แค่เปลือกของเนี่ย ก็สามารถปลูกได้นะคะ มันฝรั่งเนี่ยปอกฝานเปลือกทิ้งน่ะ เราก็เอามาลงดินได้เลยนะคะ เกิดขึ้นเป็นต้นให้เรานะทุกคน ลองดูนะคะ นี่ดู โอ้โห ได้เยอะเลย ขุดสมบัติ <laughs> เลย วิธีการปลูกอีกแบบก็คือเอาลูกที่มีหน่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบเราทิ้งไว้แล้วมันมีหน่อก็เอาฝังลงในดินในกระถางได้ เกิดเป็นต้น โอ้โห ดู ลูกสวยมาก BO ที่นี่เขาเรียกว่า Kartoffel นะคะ มีอีกไหมลูก มีอีกไหม นี่ โอ้โห นี่ไง นี่ค่ะทุกคน นี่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  เดี๋ยวมีดจะโดน เดี๋ยวมีด เอ้ย เดี๋ยวที่ขุดจะโดน เดี๋ยวหนูจะโดนหนู นี่ โอ้โห สวยงาม มีอีกไหมเนี่ย อุ้ย นี่ น่ารัก <laughs> อุ้ย นี่ข้างล่างอีก หุย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาดินออกก่อน ก็ต้มมันฝรั่ง 20 นาทีนะคะทุกคน แล้วก็เอาน้ำร้อนออก น็อกน้ำเย็นทันที เราจะปลอกเปลือกได้ง่ายนะคะทุกคน เดี๋ยวปะเนี่ยนะคะ เราก็ลอกใส่น้ำเย็นปุ๊บเลย น็อกน้ำเย็นแล้วก็ปอกเปลือกออกได้เลย มีพาสลีย์นะคะ พิทาซีเลียจะเอาไปตกแต่งมันฝรั่งของเรา ปลูกในกระถางนะคะ กำลังงามเลย เอาบาซิลิคมไปตกแต่งด้วยอยู่ในกระถาง งามๆ โหระพาเยอรมันฝนตกแปะๆมาเลย ฝนตกแปะๆมา เข้าบ้านไปลูกปะ คอมเมนต์โอ้ยหาวบอดบอดมาเร็วคอมเมนต์เฮาเร็วมันบดของเรานะคะ ก็บีบีสักนิดหนึ่ง พี่หนิงจะใช้วิธีการบดละเอียดนะคะเพราะนายช่างใหญ่เธอชอบมากๆเลย ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะอย่าใส่เยอะนะ ไปเสียนนี่ ใส่นมลงไปสักประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงลูกจันทร์มุสคัสนุสนะคะ มันเป็นผงลูกจันทร์นะแปลความหมายเป็นภาษาไทยให้หอมๆใส่เนยลงไป เนยนะคะใส่ลงไป สักประมาณนิดนึงนี่นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะหนิงจะใช้ที่บดละเอียด ทุกคนจะเอาแบบ ใส่ตะแกรงก็ได้นะคะ ใส่ตะแกรงโอ้ทำไมไฟดับอ่ะ เดี๋ยวนะ ไฟดับเลย ไฟก็ดับนะคะนี่บดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทอดหมูกันค่ะทีนี้ ไฟดับ หมักหมู ชุบแป้งที่หนึ่งเคยทำบ่อยๆนะคะทุกคน ก็ ใส่ไปพาเนียนเม เกล็ดขนมปัง เสร็จแล้วค่ะทอดหมูเสร็จแล้วเรามาจัดใส่จานสวยๆกันนะคะ ไฟอีกมุมหนึ่งดับหนึ่งใช้ไฟแบบ หลอดไฟกลม เอามาตั้งข้างๆทุกคน นี่หมูทอด ใส่ลงไปสวยๆ นายช่างใหญ่บอกหิวมากต้องให้2ชิ้นเลยนะคะฝรั่งบดของเรา เห็นไหมคะทุกคน วางลงไปก็โรยด้วยพาสลีย์นะคะพิทาซิเลีย ลงไปให้ดู สวยงาม เดี๋ยวทีนี้ขอตกแต่งด้วย สลัดมะเขือเทศ ที่ไปเก็บมานะคะจากในสวนนี่แหละ แต่งให้สวยๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ หนึ่งว่าจะไปเก็บสลัดมาตกแต่งด้านข้างก็พอแล้วล่ะค่ะทุกคนสำหรับคืนนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟนายช่างใหญ่แล้วค่ะเธออาบน้ำอยู่เนาะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะผักสดๆจากสวนมันฝรั่งของเรานะคะก็กลายเป็นมันฝรั่งบดอร่อยๆของโปรดของที่รักของเรานะทุกคนไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากมายนะคะที่มาติดตาม T Ning in Germany ขอให้มีความสุขกับการรับชม แล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน bye bye ค่ะ Tschüss auf Wiedersehen Schönen Abend นะคะ bye bye จะทำลาบเนื้อค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ ลาบเนื้อ ไปแล้วค่ะ ไฟเหมือน สปอตไลท์ส่องหน้าเหมือนตอนกลางคืน ไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ พอดีคลิปมันบดกับหมูทอดกรอบใน T Ning เคยทำไว้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้มันเก็บจากสดสุดๆจากสวนเนาะก็เลยอยากมาทำให้ทุกคนดูเนาะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ